I'm an albatross. I'm an albatross.
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้ผมก็จะมา รีวิว Minecraft นะครับเออไม่ใช่นะครับสิ เป็น seed กันนะครับอ่าแล้วก็จะมาดู seed กันเลยนะครับ เขาบอก seed นี้จำง่ายมากเลยนะครับ แล้วเราก็มาดูกันเลยครับ seed อะไรนะครับอ่า เป็นสามตัวหลักนะครับ เลขเดียวด้วย ง่ายใช่ไหมหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ แล้วเราก็ไปกันเลย อ่าผมขอบอกว่า คลิปหน้ายังมีต่อนะครับ ยังมีเรื่อยๆแหละ แต่ผมไม่ค่อยสะดวกนะครับ อ่า แล้วก็ เปิดเทอมนะครับ ผมจะมีแขกรับเชิญมาใหม่นะครับ อ่า ไปเดาๆอันนี้ใครนะครับ ไม่รู้หรอกครับ ก็ฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จบคลิปแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ รอแป๊บนึงนะครับ อ่าพีระมิดอันนี้นะครับ มาแปดคูณสองกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห พูดได้ไงว่าถูกใจจริงๆเลยนะครับแบบคูณสองเลยนะครับ โอ้โห แล้วก็มาพร้อมกับธรรมชาติเป็นน้ำตกสวยงามนะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำ เป็นยังไงไปดูเลยนะครับ อพอเราเข้ามาแล้ว ให้เราหันไปทางขวานะครับหันไปทางขวาเลยครับ ปุ๊บ ก็จะเจอกับพระวิหารให้เราตรงไปเลย เป็นครับพระวิหารแบบคูณสองนะครับ หรือว่าสองอันนั่นแหละ ไม่สิ อ่านี่ครับนี่เป็น ตัวน้ำอันนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะครับ น้ำตกเอราวัณนะครับ อ่าคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับของครับ